คนที่โพกหัวผ้าโพกหัว
คนไหนพี่ชี้เลยครับพี่ชี้เลย
แล้วมันเอาจริง
มี88
ที่สุด
ผมนั่งทำเองนะ
อ๋อเออแต่ถ้า มีเงินสัก60,000อ่ะพี่หาบูปินมาเบสให้ถ้าจะเอานะ
โอเค
โอเคครับ น้องจะตีเลยเหรอ น้องจะตีเลยปะ
รอบเมืองหา
อ๋อโอเค จะเอาอะไรพี่บอกแล้วพี่มีเยอะนะพวกของตีมาเบสอะ ของตีบูปินอะพี่มีหมดอะ
อยากตีปากหลาม
พี่เป็นชุดเท่าไหร่อะถ้าขายเป็นชุดอะ
ไม่ชุดพี่ไม่แน่ใจแต่ถ้า เอจะขาดอะไรเอาอะไรมาบอกพี่ได้
ครับ
ขาดทุกอย่างเลย
ทุกอย่างก็ไปหาตังค์มา100,000
เอ้ยเราอยากไปสุ่มเลนเราทำงานเราการันตีดีกว่าไหม ทำงานเราบัตรแรกของเป็นการันตีอ่ะ
ใครมีเหรียญทองคอยขายวะ ไม่พี่ขาย
บ่ฮู้แล้ว
โอดินมีเหรียญทองคอยปะ
อะไรนะครับ
ทองคอยอ่ะ เหรียญทองมีเหลือปะ
ไม่มีครับไม่มี
แม่งหายากชิบหาย
เอาให้น้องไปหมดแล้ว
ลุงโอดินเปลี่ยนทรงผมเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับใช่หล่อปะ
สุดยอดเลยอะ
หล่อไหมหล่อไหม
หล่อเนี่ยโอ้ย
ต้องอย่างนี้
ใครชมอ่ะใครชมเขาอ่ะ
ใครบอกว่าหล่อมานี่ดิใครบอกว่าหล่อมานี่ดิ
ผมครับผม
มาดิเอามา
ผมครับผม
<laughs> ไอ้ข้างหลังมันยังไงอุ้ยขอบคุณครับโอ้โหสุดยอดเลยครับลุง
พี่แบบหล่อแล้วยังใจบุญอีกพี่โคตรหล่อเลยครับ
ไอ้นี่มันหวังผลประโยชน์ป่ะ
ไม่เคยหวังผลประโยชน์ครับผมชมพี่ด้วยจากใจเลยครับพี่
เฮ้ยเองอย่าหวังผลประโยชน์วะ
อ่านไม่ได้
ผมไม่อยากสะกด
ขออนุญาตติดตามพี่ได้ไหม
ได้
พี่แบบหล่อเกิน
มานี่ไปต่อยคนที่โพกหัวผ้าโพกหัว
คนไหนพี่ชี้เลยครับพี่ชี้เลย
แล้วมันเอาจริง
จัดการนะครับพี่
เยี่ยม มึงดู
อะไรครับเนี่ย ไอวินไอทะลึ่ง
เรียกเพื่อนผมเนี่ยหัวโล้นอ่ะ ตอนแรกผมก็จะให้เขาช่วยอยู่แต่เขาก็ไปเลี้ยงเด็กอยู่
หัวโล้นเขาก็มีแก๊งไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิ
เพื่อนเขาใช่ป่ะที่อุ้มกันอยู่เนี่ยเห็นไปด้วยกันบ่อยๆ
เรารวมไปทื่อแม่งเลยป่ะ
พี่โล้น
บาพี่บาเดี๋ยวผมไปช่วยบาพี่ผมขอละ2,000
มันไม่มีหมอ
ไอวินไอหน้าเงิน
ได้ กระทืบมันได้นะวันนั้นน่ะ
มันเลื้อน
จะได้ อันนั้นเลยคุณก็มันสู้ถ้าจะได้จัดอันนั้นเลยคุณก็มันสู้